เข้าอุโมงค์ขุนตานนะครับ
นักกีฬามาเรียนวิศวะคอม ต้องสาม จะรอดเหรอวะ นี่ไปดูในยูทูบวิศวะคอมเรียนอะไรบ้างเขียนโค้ด ไอ้เหี้ยเขียนโค้ดที่ส่งมา
มืดตื้อ
ส่งโค้ดมาแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเอง ก็ว่า เข้าก็ขาดข้าม ตาย
เดี๋ยวเราลงขุนตานนะครับ
ไม่เรียนนิโลกไม่อยากอยู่ใกล้บ้าน แม่เรียนนิโลกเรียนสื่อดีกว่า
เตรียมตัวลงรถครับ โอ้ย
เยา
ยังไม่ทะลุเลยนะครับ
เยา
ยาวเป็นกิโลครับ
ว่า แต่พะเยามัน ติดกว่าแต่กว่าเข้ามอกว่าเข้าถึงม ขับรถมันเหนื่อยอ่ะ
เสียดายกระจกผมเปิดไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอะ ครับถึงปากอุโมงค์นะ ขุนตาน ถึงแล้วนะครับ574ความสูงจากระดับน้ำทะเลครับ
ที่นี่สถานีขุนตาลที่นี่สถานีขุนตาล นะครับผู้โดยสารลงจากรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระ ก่อนลงจากขบวนรถ
ได้ปะครับอ่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ได้ไหม
ขอบคุณเจ้า
ครับผม ครับ โอ้ย คนรอขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ใจเย็นนะ ผู้โดยสารยังไม่ได้ขึ้น อยู่บนรถไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับ เพราะเปิดกระจกไม่ได้อะ นั่งถูก นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนครับบอก <laughs> มีคนกำลัง จะมานั่งที่ผมนั่งนะกำลังเปิดกระจกใหญ่เลยกระจกมันเปิดไม่ได้ <laughs> เอา มีคนมาต้อนรับแล้วครับข้างหลังข้างหลัง นี่รอดอครับเต็มนะครับคันนี้ ช้า95นะครับมาถึงนี่นะครับ ทำพหุนะครับใช้หน้าต้อมเราครับลากขึ้นมา แต่ผมไม่ทราบว่าหมายเลขอะไรนะ ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องดูตอน ขากลับนะครับว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่า
โปรดทราบนะครับอีกสักครู่ทางสถานีได้ทำการปล่อยขบวนรถด่วนออกจากสถานีขุนตาล ท่านผู้โดยสารได้ลงมาทำภารกิจด้านล่างขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ถอดหัวนะต้อมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าน้าต้อมหมายเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวปล่อยพิชิลากไปครับเชียงใหม่ ครับวิ่งสวนกันครับ ต้อมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ต้อมมาแล้ว หมดภารกิจนะครับ ไปครับ รถด่วน51กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ เดินทางมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่นะครับอย่าง โดยสวัสดิภาพนะครับ แหมตรงนั้นโค้งสวยอะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินดู บริเวณย่านสถานีกันนะครับ ขุนตานนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ <laughs> ว่าเรามาถึงแล้ว นี่ครับบรรยากาศนะ รอบที่แล้ว ผมมาแต่ไม่ได้ลงนะครับเลยไปเชียงใหม่นู่นนะ อ้าวนะต้อมเราเดินทางกลับนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ4131นะ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกท่านทุกกลุ่ม พบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค 80 บุญโชคมนัสริ กับบรรยากาศ ดอยขุนตานและอุโมงค์ขุนตานที่อยู่ไกลๆโน้นครับ เราก็มาถึงแล้ว
ไปแล้วครับเข้าอุโมงค์ไปแล้วครับ
ผมก็มาเป็นรอบที่ 5 แล้วครับ
หายว่าไปแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะพาเดิน
โอ้บรรยากาศเงียบเลยครับแต่เย็นสบายมากครับ
ชม บรรยากาศดอยขุนตาน แต่เราจะไม่ขึ้นยอซีนะครับ เพราะกว่าจะถึงยอซีมืดครับ อีกอย่างทีมงานสเตชันไม่ไหวด้วย
บอกตัวเองเถอะ <laughs> มีการบอกผมอีก 578นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ
นู่นลองดูนู่น
นี่นะครับสถานีข้างเคียงนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับแม่ตาลน้อยนะครับ มุ่งหน้าไปนู่นทาชมพูนะครับโอ้ทาชมพูนี่สะพานสวยนะครับ เพื่อนๆคนรักรถไฟน่าจะรู้กันดีนะ นะครับให้ดู ย่านสถานีนะครับขุนตาลนะครับ เดี๋ยวสักพักเราค่อยเดินไปดูอุโมงค์นะ
ตอนนี้มันร้อน
แต่คงจะไม่เดินเข้าไปแล้วครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ารถไฟจะมาตอนไหนนะครับอันตรายนะครับ ไปกินข้าวมานะครับเมื่อกี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเดินไปดูที่อุโมงค์กันนะครับ ก็เดี๋ยว ผมพาดูนะครับรีวิวแค่ ช่วงสั้นๆนะครับ <coughs> อาจไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับให้ดู บรรยากาศนะครับ แถวๆย่านสถานีนะ ช่วงนี้ร้อนด้วย <laughs> นี่อันนี้ทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานนะครับ ผมจะเดินไปดูที่ปากอุโมงค์สักหน่อย โอ้แต่ยอมรับนะครับอากาศดีจริงๆนะ เดี๋ยวมีโอกาสต้อง มาพักที่นี่สักคืนนะ สุดยอดเลยนะ27 องศาครับตอนนี้ แต่ไม่ร้อนนะครับมีลมโชยตลอดนะครับ โอ้โหดูมุมนี้นะครับ สวยงามจริงๆ นะครับเดี๋ยวเดิน ไปที่อุโมงค์กันครับ นี่ตรงนี้มีเขียนว่าอาคารสถานีรถไฟขุนตานเดิมใช้ระหว่างปี 2461 ถึง 2503 โอ้โห เก่ามากเลยนะครับ โอ้มุมนี้สวยจริงๆครับ ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น วิศวกรนะครับคนที่ สร้างอุโมงค์ขุนตานนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ชาวเยอรมันนะ เนี่ยครับพอเดินไปเหมือนมีลมผ่านเข้ามานะครับ โอ้โห พอเดินมาใกล้ๆนี่โห อุโมงค์ใหญ่มากเลยครับ เอ๊ะมองไกลๆเหมือนเล็กนะ มีศาลเจ้าพ่อขุนตานนะครับ เนี่ยตรงนี้เหมือนมีลม โชยมาหาเรานะครับ นี่ครับอุโมงค์ขุนตานนะครับ 2461 โอ้โห เป็น100 ปีแล้วอ่ะ104 ปี5 ปีแล้วครับ เนี่ยความยาว 1,352 นะครับ โอ้โหพอมายืนใกล้ๆนี่ใหญ่มากเลย
เย็นนะ
ใช่ครับเย็นครับเนี่ยครับเหมือนมีแรงลม ออกมาจากข้างในนะครับ โอ้โห นะครับเดี๋ยวจะมีขบวนรถท้องถิ่นนะครับที่ 407 นะครับนครสวรรค์เชียงใหม่มานะครับ สงสัยเราจะ รอชมกันตรงนี้นะครับตอนที่ รถโผล่ออกมาจากอุโมงค์นะครับก็น่าจะสวยดีนะครับ
แล้ว
ตอนนี้เดินเข้ามาข้างในนะครับ เสียงก็จะ
เคยเล่าให้ฟัง
ก้องๆนะครับกังวานนะครับ
เข้าไปดูในช่องของฉันได้
จริงๆ
พี่นพกร
เดินเข้ามาเยี่ยมชมดูได้นะครับแต่ว่า ต้องเช็ค
อุโมงค์
เวลาของรถไฟให้ดีนะครับไม่นั้นอาจจะเป็นอันตรายนะครับ
นั้นยังเป็นสงครามโลก
ก็มาดูกันคร่าวๆนะครับถ้าจะเดินไปจนสุดก็คงจะไม่ไหวนะครับเพราะ
ฉันก็เคยเล่าไปแล้ว
1 กิโล300 เมตรนี่โอ้โหไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
นี่ก็เป็นราง
แล้วอย่างที่ผมบอกครับข้างในนี้โอ้โหอากาศเย็นจริงๆครับ น่าจะมีความชื้นของ ภูเขานะครับลงมาที่ปูนนะ
ครับอีกสักครู่ตอนนี้ก็จะมีรถ
ครับ 14:20 นาทีนะครับตอนนี้มีเสียงมาแล้วนะครับ
ขบวนธรรมดาที่ 407
ขบวน 407นะครับนครสวรรค์เชียงใหม่
กำลังจะออกจากปากอุโมงค์ขุนตาลครับ ขณะนี้เวลา 14:20 นาทีเราได้ยินเสียงแล้วนะครับ ทั้งเสียงทั้งลม ออกมาพร้อมกันเลยครับผม
โอ้โหยิ่งรถไฟวิ่งมานะครับลมยิ่งแรงนะครับ ถ้าอยู่ตรงปากอุโมงค์เนี่ยจะรู้เลยครับ
แน่นอนครับ
เย็นชื่นใจแล้ว
มาแล้วครับ
นะครับมีแสงไฟมาแล้วครับ
นี่มาแล้ว
นี่
โอ้โหสุดยอด
มาช้าเหมือนกันนะครับขบวน 407 ช้า 40 นาทีแล้วครับวันนี้ ก็มีน้องๆนักเรียนนะครับรอขึ้นขบวนนี้นะครับ สงสัยจะไปไม่ลำพูนก็เชียงใหม่แล้วครับ <laughs> ไม่ตู้จะพอหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปนี้ ตรงปากอุโมงค์ขุนตานเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ขบวน 52